สวัสดีครับวันนี้เรามาพบกับการนะครับแลกนักเตะนะครับว่านักเตะตัวไหนนะครับเหมาะสมที่จะแลกเข้ามาใน ID นะครับ นี่ก็เป็น แลกนะครับทีมคลาสสิกนะครับทีมคลาสสิกตัวแรกที่ว่าแนะนำเลยนะครับก็คือ1นะครับซีนาดีนซีดานนะครับตัวนี้นะครับ บอกเลยนะครับตัวนี้คุ้มค่าคุ้มราคาแน่นอนนะครับแต่แลกนะครับ 1,500 สำหรับบางคนนะครับที่ไม่มี แต้มแลกเยอะนะครับเป็นสายกิจกรรมเป็นสายฟรีนะครับ ตัวที่แพงๆนะครับผมจะตัดทิ้งไปเลยนะครับเพราะว่าบางคนเขา มีเงินมีงบประมาณนะครับเขาก็แลกตัวที่อยากจะได้ไปหรือว่าอยากแลกตัวที่หรือว่าจะไปซื้อตัวแพงๆก็ได้นะครับแต่คลิปนี้นะครับผมจะมาทำให้สำหรับคนที่เป็นสายฟรีนะครับงบน้อยงบประหยัดนะครับ ตัวผมเองนะครับก็ได้ไป เก็บได้นะครับแลกมาในประมาณ800นะครับอันนี้เท่านั้นนะครับ800จิ๊กซอว์เท่านั้นนะครับไม่ได้เยอะมากมายนะครับต้องแลกดีๆนะครับต้องดูดีๆสำหรับสายฟรีนะครับ เอาละครับตัวแรกนะครับสำหรับสายฟรีที่ผมจะแนะนำนะครับก็คือนะครับ1นะครับโอเดกาดเลยนะครับตัวนี้นะครับ โอเดกาดนะครับ เท้าซ้าย5เท้าขวา4นะครับตัวนี้นะครับพลังงานนะครับ4ดาวครึ่งนะครับท่า skill 5ดาวนะครับครบเครื่องเลยนะครับในตำแหน่ง CM นะครับตัวนี้นี่ครบเครื่องแน่นอนนะครับเหมือน The Boy ในระดับหนึ่งเลยนะครับตัวนี้นะครับแนะนำนะครับสำหรับสายฟรีนะครับก็คือ1โอเดกาดนะครับ2นะครับเจมส์เมดิสันนะครับเจมส์เมดิสันในราคา300นะครับ พอจะ เอามาใช้งานได้นะครับเนสต้านะครับเนสต้าตัวนี้ CB นะครับ CB ก็ใช้ได้นะครับในราคา800แต่ว่าแพงนะครับแพงเกินไปนะครับแต่เนสต้านะครับตัวนี้ดีแต่เทียบไปนิดนึงนะครับ ตัวที่ผมแนะนำจริงๆนะครับก็คือถ้าจะได้นะครับในตำแหน่งคลาสสิกนะครับก็คือสำหรับสายฟรีนะครับผมแนะนำเป็นโอเดกานะครับ650จิ๊กซอว์นะครับแต่นะครับแต่ถ้าคุณมี300หรือว่าประมาณ300ไม่ถึง650นะครับไม่ถึง650แนะนำให้ไป เป็นในยุคของร็อกนะครับตัวนี้นะครับยุคร็อก ผมก็แลกมาแล้วนะครับเป็นทางแฮร์รี่แม็กไกวร์นะครับ ผมรู้สึกว่า300นะครับแฮร์รี่แม็กไกวร์นี่คุ้มค่าคุ้มราคา เลยนะครับนี่นะครับผมแลกแฮร์รี่แม็กไกวร์มาแล้วนะครับเดี๋ยวรอ เปิดนะครับกิจกรรมแจ๊สหรือฮิปฮอปต่อนะครับผมจะมาลุ้นว่าตัวอะไรที่คุ้มค่าคุ้มราคานะครับส่วนตัวผมเป็นคนฟรีนะครับ1ที่ว่าต้องแลกแน่ๆเลยนะครับก็คือแฮร์รี่แม็กไกวร์นะครับในราคา300ล้านที่คุ้มนะครับผมแนะนำเป็นแฮร์รี่แม็กไกวร์นะครับ โจลิงตันนะครับเสียดายอย่างเดียวนะครับเสียดายอย่างเดียวก็คือท่า skill 3ดาวนะครับแล้วอีกอย่างหนึ่งคือถนัดเท้าเดียวนะครับก็เลยยังไม่คุ้มค่าในราคา300ที่เราจะต้องจ่ายไปนะครับถ้าได้งบ300นะครับผมแนะนำเป็น แฮร์รี่แม็กไกวร์นะครับดีที่สุดนะครับแต่ถ้ายุค ขึ้นมาเป็น650นะครับผมแนะนำนะครับ1ปูโยนะครับปูโยมาคินยอสนะครับและลูกากูเป็นตัวที่ แข็งเร็วนะครับลูกากู แต่ถ้าขึ้นมาในอีกระดับหนึ่งนะครับ น่าจะเป็นนะครับจอร์จเบสนะครับนี่ครับ4ตัวบนเลยนะครับจอร์จเบสนะครับจัมสตัมนะครับเฟลิปลามแล้วก็เดวี่นะครับแต่ในราคา300นะครับผมแนะนำเลยนะครับก็คือแม็กไกวนะครับ หันไปที่ยุคคลาสสิกนะครับตัวที่แนะนำในราคา300นี่ไม่แนะนำเลยสักตัวเลยนะครับในยุคนี้ ถ้ามี300นะครับไปยุคล็อกดีกว่านะครับ สำหรับคลิปนี้นะครับถ้าเพื่อนๆชอบนะครับก็กดไลค์กดแชร์กด Subscribe ให้ด้วยนะครับ สวัสดีครับ